เอาล่ะสิ จับตาช้างศึก สองพันยี่สิบห้า เต็มระบบล่าตั๋วเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด มีใครบ้างว่ากันว่างานนี้มีสะเทือนสถานระดับทวีปกันเลยทีเดียว พร้อมอัปเดตสถานการณ์กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างจู๊ดเบลสุนทรัพย์จะมีโอกาสเดบิวต์เล่นให้กับทีมชาติไทยพร้อมพาทัพช้างศึกผงาดท็อป แปดสิบ ของโลกได้หรือไม่มาติดตามกัน ด้านอาเซียนอัปเดตฮือฮาเมื่ออินโดนีเซียเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเอเชียนคัพ สองพันสามสิบเอ็ด พร้อมแอคชั่นหลังเกมบุกชนะเมียนมาทำหนังสือฟ้องหลังโดนนักเตะเมียนมาเล่นแรงเกินกว่าเหตุเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนที่ติดตามอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ มาณถึงจุดจุดนี้เนี่ยหลายคนยังรู้สึกไม่ค่อยจุใจสักเท่าไหร่เพราะว่าทีมชาติไทยได้ใช้ในอาเซียนคัพเนี่ยตัวหลักๆหายไปเยอะประกอบกับสถานการณ์ล่าสุดก็อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับว่าในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกเนี่ยไทยเรานะครับถูกจับสลากให้อยู่ร่วมสายดีนะครับกับเติร์กเมนิสถานไชนีสไทเป แล้วก็ศรีลังกาแน่นอนนะครับว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะครับก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราอ่ะ ไม่มีทางเลือกอื่นเลยคือต้องคว้าแชมป์กลุ่มดีให้ได้สถานเดียวจึงจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียดังนั้นนะครับจะกลายเป็นเรือธงใหญ่เลยนะครับสำหรับเป้าหมายของทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ว่ากันว่าครับงานนี้เนี่ยหลังอาเซียนคัพเนี่ยเราจะได้เห็นฟุตบอลทีมชาติไทยที่เต็มระบบและก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาคือปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นปีที่ตัวกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิแกต้องเข้ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับนับตั้งแต่เริ่มงานจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับจนถึงอาเซียนคัพเนี่ย แต่ละมื้อแต่ละโจทย์แต่ละเดย์เนี่ยนะครับที่เจ้าตัวต้องคอยแก้ปัญหาวางแผนการเลือกตัวนักเตะการอุ่นเครื่องเนี่ย พอมาถึงปี สองพั พันยี่สิบห้า สิ่งที่น่าสนใจก็คือไทยเราเนี่ยนะครับน่าจะทำอะไรได้ถนัดมากยิ่งขึ้นแหละคือหลังอาเซียนคัพเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าไทยจะขึ้นไปเป็นแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันหรือไม่นะแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือทีมชาติไทยเนี่ยนะครับจะเข้าสู่ระบบความเป็นสากลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปฏิทิน FIFA Day แหละนะพอเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกลับมาอยู่ในโหมดแข่งแบบเหย้าเยือนเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับแล้วประกอบกับพอดู การประกบคู่นะครับโปรแกรมออกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจ แข่งเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับปลายเดือนมีนาคมไปจบเอาปลายเดือนมีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แถม แต่ละเกมเนี่ยนะครับในเรื่องของ FIFA Ranking เนี่ย ก็คูณสิบนะครับคือถ้าทำได้ดีเนี่ยอย่างที่เรารู้เราทราบมีโอกาสทะลุไปแตะหลักท็อปแปดสิบของโลกกันเลยทีเดียวโดยเมื่อมาส่องนะครับทีมอย่างเติร์กเมนิสถานไชนีสไทเปและก็ศรีลังกาเนี่ยสามทีมที่กล่าวมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยดวลกับทีมชาติไทยในห้วงระยะเวลาใกล้เลยทีเดียวนะครับเอาทีมแกร่งที่สุดก่อนอย่างเติร์กเมนิสถานเนี่ยบอกตรงๆนะครับว่า เรียกว่าทีมชาติไทยของเราผลงานขี่กว่าเยอะนะครับและที่สำคัญการอุ่นเครื่องที่เจอกันล่าสุดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วันนั้นเนี่ยไทยอุ่นเครื่องกับเติร์กเมนิสถานที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็เฉือนเอาชนะได้หนึ่งต่อศูนย์แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเขาปรับมาเป็นโหมดเหย้ากับเยือนเกมเหย้าเนี่ยนะครับต้องสามแต้มเกมเยือนก็ต้องสามแต้มดังนั้นเนี่ย การที่จะหาผู้เล่นนะครับที่เต็มระบบมาใช้งานถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วมันเป็นช่วงปฏิทิน FIFA Day ด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับไทยเราหลายคนอาจจะบอกว่าหูฝรั่งเขา confirm มาแล้วว่าโอกาสเข้ารอบสูงเกินหลัก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ต้องยอมรับครับว่าทีมอย่างไชนีสไทเปเนี่ย ล่าสุดเราก็เพิ่งอุ่นเครื่องมานะครับเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งวันนั้นเนี่ยผลปรากฏว่าเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับเรียกได้ว่านะมันไม่มีอะไรชัดเจนนะไม่มีอะไรชัวร์นะคือ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับถ้าเล่นในบ้านเนี่ย โอเคผลงานเชื่อขนมกินได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเล่นในฐานะทีมเยือนเนี่ยนะครับมันน่าสนใจว่าเราจะเล่นในกลยุทธ์แบบไหนนะครับอีกทีมนึงคือศรีลังกาล่ะนะครับศรีลังกาเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ทีมแกร่งสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับนี่คือโฉมหน้าของช้างศึก สอง พันยี่สิบห้า ซึ่งโอ้โหถ้าได้ชุดนี้มาเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่าปีหน้าสนุกแน่นอนสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ เอาในส่วนของตัวเก๋าที่จะเป็นผู้นำและเป็นแกนหลักกันก่อนนะครับแน่นอนก็คือพี่ใหญ่ชนาธิป สรงกระสินธ์เนี่ยน่าจะเป็นแกนหลักสำคัญสำหรับทีมชาติไทยของเราในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็อาจจะควงคู่มากับตัวของธีราทรบุญมาทันธีราทรบุญมาทันหลังจบภารกิจฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมกับสิงคโปร์เนี่ย เจ้าตัวก็ไม่มีชื่อมาอย่างยาวนานนะครับแน่นอนเรารู้เราทราบแล้วว่าอายุของธีราทรเองก็ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เจ้าตัวโฟกัสกับสโมสรแล้วนะครับเลือกทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลยนะครับระดับชิงแชมป์เอเชียเนี่ยผมว่ายังไงตัวของธีราทรมาอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าสังเกตดูเนี่ยกลุ่มตัวเก่าทั้งชนาธิปและก็ธีราทรเนี่ยจะเป็นแกนหลักสำคัญในการนำพาทีมชาติไทยล่าตั๋วเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มที่ผมพูดได้เลยว่าจะเป็นอีกหนึ่ง generation ใหม่เป็น gen ที่ต้องรับไม้ต่อจากชนาธิปก็คือกลุ่มผู้เล่นอายุและประสบการณ์สูงที่ผ่านเวทีลีกต่างประเทศในเจลีกมาแล้วนะครับอย่างสุภโชคสารชาติหรือแม้กระทั่งเอกนิษฐ์ปัญญานะครับจะเป็นอีกหนึ่งแกนหลักสำคัญของทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นะที่สำคัญ เราก็จะได้กองหน้าอย่างสุภชัยใจเด็ดกลับมาด้วยนะครับเชื่อว่าในระดับเอเชียนคัพเนี่ยรอบคัดเลือกซึ่งเป็น FIFA Day นะครับกลุ่มผู้เล่นสามคนนี้มาอย่างแน่นอนแต่ที่ผมชอบและน่าสนใจคือกลุ่มดาวรุ่งทีมชาติไทยมากกว่าครับ ตอนนี้ผมพูดได้เลยนะว่าในการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคนหนึ่งที่โด่งดังมากในนัดเปิดตัวคือ ศุภณัฏฐ์เหมือนตาวันนี้เนี่ยนะครับด้วยฝีเท้านะครับด้วยออร่านะครับเปล่งรัศมีมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งสตาร์วัยยี่สิบสองปีที่โอ้โหมีพร้อมทุกอย่างนะครับความสามารถประสบการณ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญในระดับอาเซียนเนี่ยผมว่าตัวของศุภณัฏฐ์สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่กลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็มีให้เลือกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเจริญศักดิ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแกปที่น่าสนใจแต่พื้นที่ที่ผมพูดเลยว่าจะได้ลุ้นสุดๆก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถ้าทีมชาติไทยจะยกระดับไปอีก step หนึ่งอ่ะ ผมว่ากลุ่มผู้เล่นลูกครึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันนะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างอาจารย์มาซาทาระอิชิอิแกมีเท่าไหร่แกจัดเต็มเลยนะผู้เล่นลูกครึ่งนะเห็นไหมเกมกับติมอร์เลสเตเนี่ยนะครับพร้อมห้าคนลงสนามห้าคนเลยนะครับนิโคลัสมิเคลสัน เบนเดวิดนะครับเจมส์เบเรฟอร์ดไวเดเชอร์ หรือแม้กระทั่งพาทิกกูตาฟสั้นคือจัดเต็มอ่ะคือแนวของญี่ปุ่นเขาจัดอยู่แล้วนะครับนะแต่ที่จะมีเข้ามาเพิ่มเติมก็คือในส่วนของเอเลียสที่ไม่ได้มาเล่นในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพเพราะว่าลีกอินโดเขาไม่ได้ปิดนะแต่ที่ผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยให้จับตามองเกี่ยวกับกรณีนี้ไว้ได้เลยครับ หลายคนเนี่ยนะครับรอมานานมากตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับกับข่าวกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างจูดเบลสุนทรัพย์ครับที่ว่ากันว่านะจริงๆโชคชะตาของจูดเบลเนี่ยนะครับควรจะต้องมาตกลงปรงใจเล่นกับให้กับทีมชาติไทยได้แล้วนะครับคือมันมีช็อตนรกแตกหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีเกมกับสิงคโปร์นะครับที่เราอาจชนะ สามหนึ่ง แหละแต่ว่ายิงไม่พอเข้ารอบนะครับถ้าวันนั้นเนี่ยเขาว่ากันว่า ทีมชาติไทยเข้ารอบสามเนี่ยวันนี้กองหน้าจะเป็นจูสเบลไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่มีการเตรียมทีมเตรียมตัวเพื่อจะลุยอาเซียนคัพหลายคนก็อยากให้จูสเบลมาติดทีมชาติไทยนะครับแต่เนื่องด้วยเวลาที่ไม่ตรงกันนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้าที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของเอกสารเนี่ย สำหรับจูสเบลเนี่ยพร้อมแบบเต็มที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งไพ่ตายสำคัญสำหรับทีมชาติไทยของเราก็เรียกได้ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับการที่ได้เห็นทีมชาติไทยเต็มระบบเนี่ยน่าจะเป็นความสุขนะคือต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันมีหลายเกมที่มันเกือบเต็มระบบนะคือมันจะขาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างอย่างช่วงเอเชียนคัพก็ไม่มีชนาธิปนะแล้วก็ช่วงคัดบอลโลกมีชนาธิปก็ไม่มีนิโก้อะไรเงี้ยหรือนะครับบางช่วงบางตอนคือมันยังไม่เคยเต็มสูบหรือ full team เลยนะครับซึ่งผมก็คิดว่านะในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันต้องมีเกมใดเกมหนึ่งที่ทุกอย่างมันเต็มระบบนะครับคือเราได้เห็นแนวรุกแบบเต็มที่นะครับแล้วก็เห็นทีมชุดใหญ่แบบจัดหนักจัดเต็มซึ่งมันต้องถึงเวลาและโอกาสด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยแหละมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญส่วนเรื่องที่ไทยจะผงาดเป็นท็อป แปดสิบ ของโลกไหมเนี่ยผมพูดได้เลยว่ามีโอกาสสูงมากถ้าเราทำผลงานได้ดีคืออย่างแรกที่เราต้องคิดก่อนก็คือ จบเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ก่อนนะครับตีตั๋วไปเอเชียนคัพก่อนเพื่ออนาคตของบอลไทยนะอันนี้สำคัญมากนะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงส่วนเรื่อง ฟีฟ่า Ranking นะครับให้เป็นเรื่องของผลงานคือถ้าทีมชาติไทยชนะต่อเนื่องรักษาผลงานได้ดีเนี่ยการที่จะเป็นระดับท็อปของเอเชียมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะน่าติดตามอ่ะผมเองเนี่ยอยากลุ้นมากเลยคุณผู้ชมคิดว่าโปรเจกต์ในฝันในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ข่าวใหญ่ในย่านอาเซียนครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ย สื่ออินโดนีเซียครับมีการรายงานข่าวสำคัญนะครับ ของชาติอย่างอินโดเลยเพราะว่ามีการประกาศยืนยันการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือเอเชียนคัพ สองพันสามสิบเอ็ด นะ นะแล้วก็จะเป็นชาติเดียวด้วยนะ คือก่อนหน้านี้ อาเซียนเราเคยมีความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพเอเชียนคัพ สองพันเจ็ด ย้อนกลับไปหลายสิบปีเลยนะตอนนั้นเนี่ยมีไทยเวียดนามแล้วก็มาเลเซียแต่คราวนี้เนี่ยอินโดนีเซียคิดการใหญ่เลยนะครับคิดการใหญ่ตรงที่ว่าจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพแบบชาติเดียวซึ่งมาวิเคราะห์จากศักยภาพทั้งเรื่องสนามสาธารณูปโภคแล้วเนี่ยผมว่าอินโดนีเซียมีโอกาสจะทำได้นะครับแล้วอินโดนีเซียเนี่ยภายใต้การบริหารงานของเอริกทอเฮียนะครับนายกสมาคมเขาคงจะมองว่าถ้าอินโดนีเซียจะไปในระดับสูงเนี่ยการไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายต่อเนื่องกันได้หลายปีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญซึ่งแน่นอนอินโดนีเซีย ล่าสุดก็ไปเอเชียนคัพครั้งนี้ก็การันตีแล้วไปเอเชียนคัพแน่นอนเพราะว่าเข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายเอเชีย แล้วถ้าเขาได้เป็นเจ้าภาพปี สองพันสามสิบเอ็ดโอ้โหอินโดนีเซียคิดการใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้เราเห็นถึงความทะเยอทะยานนะของอินโดมากๆเลยนะแต่มันก็มีข่าวฮือฮาเหมือนกันนะครับในช่วงอัปเดตที่ผ่านมาเหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยอินโดนีเซียไม่ทนแล้วนะครับต่อสิ่งที่เป็นความรุนแรงในสนามฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะเบื้องหน้าเบื้องหลังเกมที่ อินโดบุกไปชนะเมียนมานะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่นักเตะมาเอ่อเมียนมาอย่างไฮเพียววินเนี่ยนะครับไปเตะบอลใส่ หน้าของมาเฟลิโนเฟอร์ดินานด์นะครับเรียกว่า กลายเป็นประเด็นดราม่าจัดเลยนะครับแฟนๆอินโดเนี่ยไปถล่มนักเตะเมียนมารายดังกล่าวแบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเล่าแบบนี้ครับล่าสุดสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียครับบอกแล้วครับว่าตอนนี้ทำหนังสือร้องเรียนไปทาง เอ เอฟ เอฟ แล้วนะครับเพื่อตั้งข้อหาทีมเมียนมาอย่างรุนแรงนะครับงานนี้ผู้จัดการทีมอย่าง ซูมาจินะครับบอกว่าเราจะรายงานพฤติกรรมของประการหลังเมียนมาต่อสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนสาเหตุที่เล่นฟุตบอลรุนแรงเกินกว่าเหตุในนัดที่ผ่านมาเราไม่ได้ต้องการดำเนินการใดๆกับทีมเมียนมาแต่เราตั้งใจป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น โดยอินโดบอกว่าจุดหมายหลักของเราคือการพัฒนาฟุตบอลอาเซียนเราต้องการฟุตบอลที่แฟร์ขาวสะอาดพฤติกรรมฟุตบอลเกมเมียนมาอินโดมันสื่อชัดนะฮะโอ้โหอินโดมาแนวหล่อเลยนะคือตอนนี้อินโดเนี่ยแบบ เรียกได้ว่านะฮะกลายเป็นว่ามี reaction เยอะแยะมากมายก็ต้องยอมรับแหละว่าอินโดเองก็แหยงๆอยู่เพราะว่ามี วี เอ อาร์ ไงก็ไม่กล้าใส่สุดเหมือนกันแต่ที่ไหนได้ครับเมียนมาจัดเต็มขนาดนี้นะครับนะและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทย รวมไปถึงอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ